เออหนีพี่เดินเลย หนึ่ง
อี พี นี้เป็นการ ซ้อมไล่หนีต่อจาก เกมนะครับเกมนี้ มีอินทลับนะครับภรรยาคู่ชกโทรตาม อาจจะต้องใช้วิธีนี้นะ เอาเรือครับแล้วประกบเข้าไปดูได้ทำได้ไหม
สอง
อืม
สาม ผมว่าน่าจะลุก
อืม เอาเรือลุกใช่ไหม
เออ
เออให้เขาปิดดีกว่าแต่ไม่เป็นไรมาอย่างนี้เดี๋ยวลองไปก่อน อาจารย์เขาบอกต้องชนะแต่ที่มันหนีดีมันมีห้าสิบกว่า
สี่ เมื่อเมื่อกี้ถ้าพี่เอาเรือลุกขึ้นใช่ป่ะเขาต้องเอาโคนปิดแล้วพี่เอาม้าขึ้นใต้นี้
อืม ว่าอันนี้อันนี้มันต้องมาหมุนม้าแทน
ใช่ว่าสี่แล้ว
ถ้าเรือเขาถอนคองอีกเราจะลุกเลย
ห้า
ไม่มีใครสอนเราดังนั้นเราต้องมาไล่เองและแกะแพทเทิร์นเอา แล้วก็ดูรูปสำคัญแล้วเดี๋ยวก็บันทึกแล้วเดี๋ยวไปแกะในทีมในกลุ่มเราต่อ
หก จะตี น่าจะมาตี
น่าจะมาตีใช่ไหม
เออ
เราตอนนี้เดี๋ยวค่อยตีก็ได้ เริ่มเห็นตำแหน่งเรือที่สำคัญของคนไล่อะ เราก็ค่อยๆออกไปเรื่อยๆ เรือฝั่งกันมันเดินยากมันเห็นบางอย่างนี่กินมันมัน เรือนี่มันมันมันคล่ ว่ามันไม่รู้เนี่ย แต่พอได้จังหวะตีบางทีจังหวะตีก็ดีกว่าว่าบางทีเรือก็ดีกว่าบางทีก็ยึดก่อน อันนี้ต้องตี
เก้า
จังหวะที่เราหมุนไปเข้าตีเพื่อจับนี่ไว้ก่อนเป็นเขามา ออกแล้วก็กินเลยถ้าเขามายึดม้าเราก็หมุนม้าเข้าตี ลุกเข้าไป
สอง เรือกดก็จนแล้ว
จนบอกมือจะกดไว้ก่อน
จน
เพราะว่า
นี่ไงสิบสาม
ขึ้นมาเดี๋ยวเอาม้าตี ถูกไหมไอ้คนขึ้นมาก็ม้าตีเข้าไปอีก ตีนี่เลย ลุกเข้าไป
สิบห้า มาดิมาดิไม่เอามา
ฮะ ม้าไงนะก็กบไม่ไปเดียว เดี๋ยวค่อยกินก็ได้มันกินเมื่อไหร่ก็ได้เอาเงี้ยเข้าไปอย่างนี้เลย
เอาขุนเข้ามาก่อนเหรอ
เออคุณก็มาดีกว่า ในความเห็นพี่นะ ถ้าเรามาก่อนเดี๋ยวมันไปปิ้นเปิ้ลอย่างเงี้ยกกมันไว้ไงมันตาย กกไว้ถ้ามันเอาเรือไปหยอดนี่เลย อันนี้ก็มายากกว่าหมุนม้าเนี่ยใช่ไหมต้องดูอย่างเดียวมันอับหรือเปล่า มันมีหมุนนี่แค่กับอีกแบบนึงเล่นเงี้ยกินกกมันอย่างเงี้ย เพราะอย่างนี้มันเดินได้อยู่แล้วใช่ป่ะ
อืมเออจนเลยห้า ถูกจนไงก็จน
เราเหยียบอกจ่อยิงมาแล้วมันจะเอายังไงใช่ไหม ถ้ามันกิน เราก็กินลุกลุกจนถ้ามันกินแบบนี้เรากินลุกลุกจน ถ้ามันไม่กินเราก็จะกินลุกมันจน
ใช่
มาได้อันหนึ่งละ
แก้ไม่ได้แล้ว